สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เจ๊มาเดินตลาดนัด Rusty's Market นะจ๊ะ เป็นตลาดขายผักผลไม้ที่เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ เรามาดูนะจ๊ะ วันนี้มี นี่คือรามบูตันนะจ๊ะ เงาะสวยๆจ้ะ กิโลละ 23 24 เหรียญนะจ๊ะ เหรียญหนึ่งก็ 24 บาท ก็ประมาณเกือบ 500จ้ะ สวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นผักเป็นผลไม้ปลูกที่นี่นะจ๊ะเนี่ย อันนี้เป็นลิ้นจี่จ้า ลิ้นจี่นี้กิโลละ 20 เหรียญนะจ๊ะ 20 เหรียญก็ 400 กว่าจ้ะ อันนี้เป็นลำไยนะจ๊ะ ลำไยสวยๆ โลละ 20 เหรียญ 18 เหรียญจ้ะ เกือบ 400 เหมือนกันจ้ะ นี้เป็นเชอร์รี่ของออสเตรเลียนะจ๊ะ สวยๆ โลละ 20 เหรียญจ้า อันนี้เป็นแก้วมังกรจ้ะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรสีเหลืองนะจ๊ะ โล 20 เหรียญนะ ลูกเล็ก แต่ลูกใหญ่สีแดง โลละ 13 เหรียญจ้ะ นี่เป็นมะม่วงนะจ๊ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สุกแล้ว โลละ 9 เหรียญจ้ะ นี่เป็นมะม่วงบ้านเรานะจ๊ะ 8 เหรียญจ้ะ เป็นอะโวคาโดจ้าเพื่อนๆ ลูกก็ 2 เหรียญจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักธรรมดานะจ๊ะ ผักปกติจ้ะ ถั่วจ้า อันนี้เป็นดอกกระเจี๊ยบนะจ๊ะ แตงกวาเล็ก แตงกวาใหญ่ ขิงมะนาวจ้ะ นี่เป็นสภาพตลาดนะจ๊ะ นี่จ้ะ ขายของเยอะมากจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า